อยากจะให้ไปด้วยกัน มีความมันชวนกันมาเกิด อยู่ที่ไหน ไกลเท่าไร คนมีใจก็ไม่ไกลไปหรอก
มาแล้วครับ มาแล้ว
เพียงใด
เชิญทุกท่านมารับแลกกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีโซโนเร่กันได้แล้ววันนี้ที่วัดน้อยหรือวัดสีคิ้วคณาราม ในวันอังคารที่ 2 ธันวาคม ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไป
มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน
ท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์รับแลกกล่อง อย่ารอช้านะครับ รีบๆเลย ด่วน ของดีมีคุณภาพได้มาตรฐานกล่องดิจิตอลทีวีโซโนเร่แลกกันได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก โดยให้ท่านนำคูปองจากกสทช.สำเนาทะเบียนบ้าน ฉบับเจ้าบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าบ้าน มาแลกกล่องทีวีดิจิตอลฟรี พร้อมมีการสาธิตติดตั้ง เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดในระบบดิจิตอลยุคนี้ต้องดูทีวีดิจิตอลต้องโซโนเร่เท่านั้น
มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มาจอยกันจอยกัน มา